เด็กชายก้องสกุลไม่ใช่ เด็กชายก้องที่หนึ่งเด็กหญิงเพลงที่สองใครรัดใครรัดแถว ใครแตยิงแตงโม
ใครครับ
รัดสนาม
ต้องมากินน้ำ
แตงโมใหญ่ได้ที่สามปลากิมได้ที่สี่ปลากิมมาเร็วๆไอ้แตงโมรัดรัดสนามนะแตงโมนะ ปลากิมได้ที่สี่นายเดฟรัดสนาม
โอ้ย ทุกคนในลักษณะเป็นลม
ใส่ด้วยค่ะ
ฮะ
ที่เป็นลม
เป็นลมได้ยังไง คนที่สี่คือคุณแตง
มี
คุณมิน
มี
คนที่ห้าไข่เค็ม คนที่หกคุณนิว คุณนิวรัดสนามไหม
ที่ต้นน้ำคนสุดท้าย
อ่า ส่วนคุณอะไรนั่น
ที่ตายที่เกสรลักษณะ
คุณฟ้าใสรัดสนามอยู่ตอนนี้ คุณต้นน้ำกำลังเดินต้วมเตี้ยมเหมือนอะไรนั่น
แสดงว่าตายอยู่
ซูมก่อนนะคุณจะซูมต้นน้ำเดินต้วมเตี้ยมอยู่ยังไม่ถึงเลย
จวงเตียงเตียงออกมาจาก
คนนี้กระดับรัดสนามคนนี้เนี่ย